อ่ะ
ชื่อหยังหมดเนี่ย
ชื่ออย่างคะ
ครับ
ชื่ออย่าง
ครับบอกกันละลูกบอก
อะไรเคอเคออะไรอย่างเคอเคอจะกินอ่ะเอาจอนไปแล้วเลี้ยงละอ่อนเออจอนไปจอนไปแกะเลยเดี๋ยวแกะแกะเลยแกะเลยแกะกินเลย อันยิ้มด้วยยิ้มด้วยยิ้มหวานด้วยยิ้มหวานด้วย ยิ้มหวานด้วย โอ้ยใจร้อนใจร้อนโอ้ยเฮ้ย อ่ะอ่ะอ่ะอย่างอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งกวนยุ่งใจอย่าเพิ่งใจแกะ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 ใจร้อนใจร้อน เออใจร้อนเออใจร้อนเออเออเข้าใจเร็ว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  เออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอ้โหยกชูสามนิ้ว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 เลิศนี่สามนิ้วยังไงวะสามนิ้วนี่นี่นี่อย่างงี้อย่างงี้สามนิ้วสามนิ้วนี่นี่ทำอย่างงี้ทำอย่างงี้นี่นี่หันก็หันก็สามนิ้วสามนิ้วกินก่อนกินก่อนอือหือเกลียดไอ้ลุงตู่จริงๆนะโอ้ยทำให้หนูกินข้าวไม่อร่อยใช่ไหม <laughs> นี่กินอันนี้เราบอกไม่ต้องห่วงขี้ดีมั้งอ่ะโอ้โหอร่อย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 
โอเคไหม
อะเคออะเคอเนาะอะเคอเนาะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเลิบเปิบโอ้โหถูกใจคราวหน้าบอกแม่ยินโยเกิร์ตนะ นี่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  ลำก่อนลำก่อนลำก่อน
โอเค
โอเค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 สามนิ้วสามนิ้วสามนิ้วชูสามนิ้วสามนิ้ว
โอเค
สามนิ้วสามนิ้วชูเออเก่งมากอ่ะชูสามนิ้วได้เลิศมากลูกโอเคอนาคตลูกไปสู้กับลุงนะบ๊ายบายเร็วบ๊ายบาย อะเคอบ๊ายบายกันเร็วบ๊ายบายเออเลิศ